สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn Learn สำหรับคาบนี้นะครับเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหารเลขที่ได้คำตอบเป็นเลขทศนิยมเหมือนเดิมนะครับคาบนี้ครูอยากพานักเรียนฝึกทำกับหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .5 เล่ม1ของอักษรนะครับเรามาดูการหารในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับที่ได้คำตอบเป็นทศนิยมแล้วคราวนี้นะครับพอเราหารเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตำแหน่งของทศนิยมในคำตอบเนี่ยอาจจะได้ตำแหน่งที่เยอะมากนะครับเราก็เลยประมาณคำตอบเอาตำแหน่งของคำตอบให้มี เลขทศนิยมแค่1ตำแหน่งหรือ2ตำแหน่งเพื่อความสะดวกในการเอาตัวเลขหรือจำนวนไปใช้งานนั่นเองครับ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .5 เล่ม1ไปที่หน้า149นะครับนักเรียนจะเห็นข้อ4ใหญ่ นะครับครูจะพานักเรียนทำข้อเลขคี่นะครับ13579นะครับนักเรียนดูข้อ1เลยนะครับ โจทย์บอกให้ประมาณผลหารต่อไปนี้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนั่นแสดงว่าถ้าหารเนี่ยนะครับได้คำตอบเกิน3ตำแหน่งแน่นอนนะเวลาหารเสร็จแล้วนะครับเอา4หารด้วย3นะครับได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยนะครับเป็นตัวเลขทศนิยมที่มีจำนวนตำแหน่งของทศนิยมเกิน3ตำแหน่งครับแต่เวลาเราเอาตัวเลขไปใช้งานจริงอย่างเช่นสมมุติเราไปซื้อของที่เป็น มีความยาว ของที่ขายตามความยาวอย่างเช่นซื้อผ้าเป็นเมตร ซื้อเชือกเป็นเมตรแล้วคราวนี้ครับเชือกที่เราต้องการเนี่ยนะครับมีความยาวเท่ากับ4หาร3อย่างเงี้ยครับ แล้ว เราจะใช้คำตอบที่เป็นทศนิยม3ตำแหน่งแล้วใช้ไม้เมตรวัดความยาวนักเรียนก็จะเห็นว่าไม้เมตรเนี่ยวัดความยาวเป็นเมตรได้แค่ทศนิยม2ตำแหน่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องประมาณคำตอบให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งแบบนี้เราก็มาฝึกกันแล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ4หาร3ครับถ้าเราเอา4ตั้งหารด้วย3แบบนี้นะครับ3 1เป็น3นะครับ4ลบ3ได้1เห็นไหมครับ คราวนี้นะครับเราจะได้คำตอบเป็นทศนิยมตัวตั้งเราก็ใส่จุดเติม0ข้างบนนะครับแล้วก็ดึง0ลงมาเรียกว่าเติม0ข้างบนเติม0ข้างล่างแบบนี้3เท่าไหร่ได้10ครับใกล้เคียงที่สุด3 3เป็น9แต่อย่าลืมนะครับช่องคำตอบผ่านจุดใส่จุดด้วย3 3เป็น9 10ลบ9ได้1ครับเติม0ข้างบนดึง0ลงมาข้างล่างได้เลย3เท่าไหร่ได้10 3 3เป็น9แบบนี้ครับ10ลบ9ได้1นักเรียนจะเห็นว่ามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับเติม0ข้างบนเติม0ข้างล่าง3 3เป็น9 10ลบ9ได้1ไม่สิ้นไม่สุดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย นะครับคำตอบเนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าพิจารณาแค่เป็นทศนิยม3ตำแหน่งเนี่ยคำตอบก็เป็น 1.333 แล้วนะครับแล้วเรายังหารไม่เสร็จด้วยเราสามารถบอกว่าคำตอบของเราเนี่ยโดยประมาณนะเพราะเรายังหารไม่เสร็จนะครับเราบอกว่าคำตอบของเราโดยประมาณคือ 1.333 แบบนี้นะครับแล้วถ้าเราอยากประมาณคำตอบให้เป็นตัวเลขทศนิยม2ตำแหน่งเราก็พิจารณาตำแหน่งที่3นั่นเองครับ ตำแหน่งที่3ของเลขทศนิยมเป็นเลข3น้อยกว่า5เหมือนเดิมเนาะเราก็ปัดลงใช่ไหมครับมันใกล้เคียง 1.33 มากกว่า 1.34 ใช่ไหมครับ 1.333 เนี่ยนะครับอยู่ระหว่าง ถ้าเทียบบนเส้นจำนวนนะครับจะอยู่ระหว่าง 1.33 กับ 1.34 ถูกไหมแล้วก็ใกล้ 1.33 มากกว่าเราก็บอกว่าเขามีค่าประมาณ 1.33 นั่นเอง เราก็ได้คำตอบที่เป็นตัวเลขทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเป็นการประมาณคำตอบให้กลายเป็นเลขทศนิยม2ตำแหน่ง มันไม่ใช่คำตอบจริงๆนะมันเป็นคำตอบโดยประมาณเราเอาประมาณละเอียดแค่2ตำแหน่งพอแล้วนะครับ ดูข้อ3กันเลยครับอีกตัวอย่างหนึ่ง8หาร9ครับตัวตั้งเป็น8ตัวหารเป็น9แบบนี้ หารด้วย9หารไม่ลงตัวแน่นอนนะครับครูอาจจะใส่จุดเติม0ที่ตัวตั้งรอไว้เลยนะครับ9หาร8ไม่ได้ครับ ก็ใส่0ข้างบนนะครับ9คูณ0ได้0นะครับ8ลบ0ได้8นะครับคราวนี้ตรงคำตอบผ่านจุดใส่จุดครับ ดึง0ตำแหน่งถัดไปลงมาครับ9 8 72 9 9 81ถ้า9จะเกินนะ9 8 72แบบนี้ลบกันลงมาครับ80ลบ72ได้8ดึง0ตำแหน่งถัดไปลงมาครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็น80นี่ก็80อีกแล้วครับเราคาดเดาได้เลยว่าตำแหน่งถัดไปเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยก็จะเป็นเลขโดดเลขเดิมถูกไหมครับ9 8 72 80ลบ72ได้8เห็นไหมครับเติม0ข้างบนดึง0ลงมาข้างล่าง9 8 72ก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไปหารไม่เสร็จสักทีเห็นไหมยังหารไม่เสร็จนะครับมันก็จะไปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราหาคำตอบที่เป็นเลขทศนิยม3ตำแหน่งแล้วก็ค่อยมาประมาณให้เป็นตัวเลข2ตำแหน่งถูกไหมครับคำตอบโดยประมาณตอนนี้เราได้เป็น 0.888 ครับ นะครับเราก็ประมาณให้เป็นเลขทศนิยม2ตำแหน่งโดยการดูตำแหน่งที่3เป็นเลข8ถูกไหม 0.888 ก็จะใกล้เคียง 0.89 แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องหารต่อไปเรื่อยๆเพราะเราเห็นเลยว่าไม่มีทางที่หารแล้วจะลงตัวได้นั่นเองนะครับ พาทำอีก2ข้อนะครับข้อ5ครับ26หาร9ตัวตั้งเป็น26ครับ หารด้วย9นะครับ หาร9ครับ9 1เป็น9 9 2 18 9 3 27 3จะเกินเนาะ9 2 18ครับ 6ลบ8ไม่ได้ก็ไปกระจายมาจากหลัก10 6กลายเป็น16 2เหลือ1 16ลบ8ได้8ครับ1ลบ1ได้0นะครับคราวนี้นะครับตัวตั้งก็ใส่จุดเติม0ถูกไหม ตัวหารผลลัพธ์นะครับผ่านจุดใส่จุดดึง0ลงมาให้ตัวตั้งด้านล่างนะครับ9ใกล้เคียงครับ9 8 72ลบกันได้8เหมือนเดิมเลยเราใส่0ข้างบน0ข้างล่างแบบนี้ได้เลย9 8 72มันก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ80ลบ72ได้8เติม0ข้างบนดึงลงมาข้างล่าง9 8 72อย่างนี้ครับ ได้8ไปเรื่อยๆเลยครับไม่สิ้นไม่สุดสักทีนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบโดยประมาณเป็นเลขทศนิยม3ตำแหน่งเนี่ยนะครับ 2.888 ครับเราประมาณคำตอบให้เป็นตัวเลขทศนิยม2ตำแหน่งก็จะได้ 2.89 ก็คือดูตำแหน่งที่3ครับถ้าเกิน5ตั้งแต่5ขึ้นไปปัดขึ้น ได้คำตอบเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นวิธีการที่หารตัวเลขที่ได้คำตอบเป็นทศนิยมที่ไปเรื่อยๆนะครับเรียกว่าทศนิยมแบบไม่สิ้นสุดกันเลยนะครับ ข้อ7ครับ 2.3 หาร 7 ตัวตั้งเป็นเลขทศนิยมนะครับ 2.3 หารตัวหารก็คือ7นะครับ2หาร7ไม่ได้ครับใส่0 7 0ได้0 2ลบ0ได้2ผ่านจุดใส่จุดดึงตัวเลขตำแหน่งถัดไปลงมาคือเลข3 7เท่าไหร่ได้ใกล้เคียง23ครับ7 3 21 23ลบ21ได้2ครับ เติม0ข้างบนดึง0ลงมา7 2 14 20ลบ14ได้เท่าไหร่ครับได้6อย่างนี้นะครับ เติม0ข้างบนดึง0ลงมาข้างล่าง7เท่าไหร่ใกล้เคียง60 7 9 63 9เกิน7 8 8 7 56ลบกันได้4จริงๆมันก็หารต่อไปได้เรื่อยๆถึงแม้เลขอาจจะไม่ได้เลขเดิมนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเลขตัวเดิมแต่ถ้าเราต้องการประมาณให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งให้เราหาคำตอบถึงตำแหน่งที่3เพราะว่าเราใช้ตำแหน่งที่3ในการประมาณเพื่อเป็นคำตอบโดยประมาณ2ตำแหน่งได้เลยถูกไหมเราไม่ต้องหาตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่5ต่อไปครับได้คำตอบโดยประมาณเป็น 0.328 ครับเราก็ประมาณให้เป็นตัวเลขทศนิยม2ตำแหน่งโดยการดูตำแหน่งที่3คือเลข8ถ้าตำแหน่งที่3เป็นเลข8ปัดให้เหลือ2ตำแหน่งก็ต้องปัดขึ้นครับได้ 0.33 แบบนี้ นะครับ ข้อ9ครับ 11.23 หาร 4 ครับตัวตั้งคือ 11.23 หารด้วย 4 4 หาร 1 ไม่ได้ครับเลื่อนเป็น2ตำแหน่งเป็น 11 4 2 เป็น 8 11ลบ8 8 9 10 11 ได้3ครับผ่านจุดใส่จุดดึงตำแหน่งถัดไปลงมา4 8 32 ลบกันได้0ดึงตำแหน่งถัดไปลงมาเลยครับ4หาร3ไม่ได้ครับใส่0 4คูณ0ได้0ลบกันลงมาได้3เติม0ข้างบนดึงลงมาข้างล่างเลยครับ 4 เท่าไหร่ได้30 4 7 28ใกล้เคียงที่สุดแล้วลบกันได้2นะครับถึงแม้ว่าถ้าเราเติม0ต่อไปมันจะกลายเป็น20 4 5 20เนี่ยหารลงตัวได้ใช่ไหม แต่เราไม่ต้องหาครับเพราะว่าคำสั่งบอกให้เราประมาณคำตอบเป็นเลขทศนิยม2ตำแหน่งเราหาถึงตำแหน่งที่3พอแล้วครับ ได้ 2.807 แล้วเราก็ประมาณให้เป็นเลขทศนิยม2ตำแหน่งได้ 2.81 แบบนี้พอแล้วนะครับ ดูอีกแบบฝึกหัดหนึ่งครับคราวนี้เปิดหนังสือแบบฝึกหัดบ้างนะครับเปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .5 เล่ม1ไปที่หน้า101ครับ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่การหารกับผลหารที่ถูกต้องนะเป็นการหารง่ายๆทบทวนการหารที่เราเรียนไปคราวที่แล้วนะครับ โจทย์บอกว่านะครับให้เอา 8.04 หาร 30 นะครับ ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ นักเรียนก็ไปทำในกระดาษทดก่อนนะครับว่าได้คำตอบเท่าไหร่แล้วนักเรียนก็มาโยงกับคำตอบเนาะเพราะฉะนั้น 8.04 หารด้วย 30 นักเรียนทำเป็น 8.04 หารอะไรครับ หาร 3 ก็พอครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปหาร 10 ต่อเราก็เลื่อนทศนิยม 1 ตำแหน่งไปใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 8.04 หารด้วย 3 นะครับ3 2 เป็น 6 8 ลบ 6 ได้ 2 ครับผ่านจุดใส่จุดดึง 0 ตำแหน่งถัดไปลงมา3 6 18 20 ลบ 18 ได้ 2 ดึง 4 ลงมาครับ3 8 24ลงตัวพอดีเราก็ได้คำตอบ 2.68 นะครับ คราวนี้ 2.68 เกิดจาก 8.04 หาร 3 อย่าลืมว่าเราต้องหารด้วย 10 ต่อด้วยนะครับการหารด้วย 10 เราก็เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย 1 ตำแหน่งได้ 0.268 นะครับนี่เราก็ไปทดข้างนอกแบบที่ครูทำนะครับพอได้คำตอบแล้วนักเรียนก็มาโยงครับ โยงไปหาคำตอบที่ถูกต้อง จับคู่กันให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ลองดูข้อถัดไปครับข้อถัดไป 6.88 หาร 100 อันนี้ง่ายเลยนักเรียนน่าจะคิดในใจได้เลยถ้าหารด้วย 100 นักเรียนทำไงครับเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย 2 ตำแหน่งถูกไหมตามจำนวนเลข 0 ที่อยู่ข้างหลังเลข 1 ถูกไหมครับก็จะกลายเป็น 0.688 ใช่ไหมครับนักเรียนโยงเลยนะครับนักเรียนได้คำตอบแล้วโยงเลย เห็นไหมถ้านักเรียนจำเทคนิคที่ครูเคยสอนในคาบที่แล้วคาบก่อนได้นะครับหลายๆอย่างช่วยให้นักเรียนคิดเลขได้เร็วขึ้นมากๆนะครับข้อต่อไปครับ 54.56 หาร 80 ตัวตั้งคือ 54.56 หารด้วย 80 นักเรียนหารด้วยอะไรพอครับหารด้วย 8 ก็พอ นะครับแล้วได้คำตอบค่อยไปเลื่อนทศนิยมไปทางซ้ายใช่ไหม8 เท่าไหร่ได้ 5 ไม่มีนะครับ8 เท่าไหร่ได้ 54 8 5 40 8 6 48 8 7 50 56 ถ้า 8 7 จะเกินนะครับ8 6 48 ใกล้เคียงแล้วนะครับ8 54 ลบ 48 ได้เท่าไหร่ครับ48 49 50 51 52 53 54 ได้ 6 เนาะ ผ่านจุดใส่จุดครับดึง 5 ลงมา 8 เท่าไหร่ได้ 65 เอาใกล้เคียงครับ 8 7 5 16 8 8 64โอ้8ใกล้เคียงสุดๆเลยได้64ลบกันลงมาครับ65ลบ64ได้1ดึง6ลงมาครับ8 2 16เอาลงตัวพอดีครับได้ 6.82 แต่อย่าลืมนะเราหารแค่8จริงๆต้องหาร80เราก็เลื่อนทศนิยมไปทางซ้ายอีก1ตำแหน่งได้ 0.682 นะครับเราก็โยงเลยนะครับ ถ้าเราเลื่อนทศนิยมไปทางซ้ายอีก1ตำแหน่งก็จะเป็น 0.682 ข้อสุดท้ายครับเราไม่ต้องตั้งหารก็ได้ใช่ไหมงั้นจริงๆเราน่าจะทำข้อนี้ก่อนเพราะอะไรครับพอเราโยงข้อนี้มันก็จะเหลือคำตอบเดียวใช่ไหมครับ 8.26 หาร 10 เลื่อนจุดไปทางซ้าย1ตำแหน่งได้ 0.826 นะครับงั้นถ้านักเรียนหาถูกนะครับนักเรียนก็ได้คำตอบการโยงตัวตั้งนะครับ โยงโจทย์ไปที่คำตอบที่ถูกต้องเหมือนที่ครูโยงตอนนี้ นะครับครูลบที่ครูทดเละๆนี้ออกนะครับก็จะได้คำตอบสวยๆแบบนี้นะครับ คาบนี้นะครับครูฝากไว้เท่านี้นะครับเห็นไหมแบบฝึกหัดการหารง่ายมากเลยนะครับนักเรียนเอาไปฝึกทำด้วยตัวเองได้เลยนะครับเจอกันใหม่กับวิชาคณิตศาสตร์คาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education